สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบูมนะครับและช่อง Mister Boomerang Channel นะครับวันนี้จะพาออกมาหาของอร่อยๆชิมครับออกมาแถวพุทธมณฑลสายห้าครับอยู่ในปั๊มปตทนะครับร้านโอกิซูชิได้ข่าวว่าเป็นร้านซูชิเปิดใหม่ครับเดี๋ยวจะพามาชมกันนะครับว่ามีเมนูไหนที่น่ากินบ้างขอบอกว่ามีเงินเริ่มต้นแค่สิบบาทก็สามารถอิ่มกับซูชิอร่อยๆได้แล้วนะครับเดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรที่น่ากินกันบ้างครับไปชมกันดีกว่าครับ และนี่เป็นลายของซูชินะครับซึ่ง มีสี่ช่วงราคาด้วยกันนะครับให้เลือกหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ช่วงราคาสิบบาทนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะครับตามเมนูนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเท่านั้น สามารถสั่งเพิ่มได้นะครับเรา มาดูดีกว่านะครับว่า มีตัวไหนที่น่าชิมอีก ถัดมาเป็นช่วงราคายี่สิบบาทนะครับโทษทีสิบห้าบาทนะครับ โอ้โหน่าทานมากและขยับมาที่ด้านบนนะครับก็จะเป็น ยี่สิบบาทนะครับ โอ้โหมีแซลมอนด้วยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าจริงๆอาจจะไม่ค่อยรู้เมนูเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องลองดูที่ตัวป้ายอีกทีนึงนะครับ ถ้าเห็นแล้วนี่รับรองว่าวันนี้ น่าจะ ได้อิ่มเต็มที่แน่เลย และฝั่งนี้นะครับก็เป็นเมนูราคาสามสิบบาทนะครับ แอบมาเห็นในตู้นะครับก็จะมีเมนู แซลมอนด้วยนะครับมีหลายขนาดเลยนะครับเดี๋ยวแอบดูราคามีซาซิมินะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท และหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับแล้วก็จะมี ประเภทของแซลมอนดองนะครับ ไข่ดองซีอิ๊ว และที่ขาดไม่ได้ยำแซลมอนนะครับเดี๋ยวจะต้องจัดสักหนึ่งกล่องแล้ว ด้านบนนะครับเป็นขิงดองกิมจิยำสาหร่ายแล้วก็ ไข่กุ้งส้มนะครับ ราคาดีเลย ถ้าสมมติว่าใครสนใจนะครับ อยากที่จะมาชิมซูชิอร่อยๆนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง สิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี up level ไปตามวัตถุดิบนะครับ แล้วก็ขนาดของอาหารนั่นเองนะครับ ทั้ง สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท แล้วก็ สามสิบ บาท ก็ตามมาชิมกันได้นะครับ ที่ร้านโอกิซูชิสาขาพุทธมณฑลสาย ห้า อยู่ในปั๊มนะครับปตทซึ่งเปิดใหม่เลยจากปั๊มบางจากมาก็จะถึงเลยนะครับ แล้วก็ในร้านสามารถนั่งทานได้ มีเมนูมากมายให้เลือกสรรกันอย่างเรียกว่าเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นใครอยากจะกินซาซิมิแซลมอนก็มีด้วยยำแซลมอนก็มีด้วยนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากร้านนี้ไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ ลองมาชิมกันรับรองว่าอร่อยถูกใจทุกคนแน่นอน ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปกินอะไรกันต้องติดตามชมนะครับ แต่ขอให้ทุกคนอย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ Mister Boomerang Channel ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ